ชานเกมเมอร์
อะไรอ่ะอุ๊เสียงเสียงอุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆอ่ะเฮ้ย เออเดี๋ยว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 เฮ้ยทำไงอ่ะเราทำไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านท่านอย่าเพิ่งนายผีปีศาจสิ่งอำนวยความสะดวก obby น่ากลัว เยอะ เยอะตกใจ เกิดอะไรขึ้นอ่ะคอมพิวเตอร์เหรออุ้ยโอเคเอาเลยดีกว่า มันช็อตเยอะไฟดับ โอเคมาละ สวัสดีครับสวัสดีครับ มากันอีกแล้วครับกับ obby ที่น่ากลัวมาแนะนำฮะ อันนี้เราอยู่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 ที่ไหนเออเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยทำไมนอนอย่างนั้นนะ <laughs> เย้อะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเพื่อนเพื่อนยังไม่ตื่นเลยเหรอมายามายา โอเคไปเลยดีกว่า เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อ๋อให้ออกกระจกตรงนี้นะ ยู่ตกใจ เฮ้ยไฟดับอีกแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้วมืด เฮ้ยเมื่อกี้ไม่มีทางตรงนี้มีทางเฉยเลยอุ้ยรูปใครอ่ะประธานาธิบดีเหรอ อุ้ยอุ้ยมี มีบันไดมีบันได อะชึบปึ๊บ ไปเลยฮะไปเลยฮะ เราไม่กลัวอยู่แล้วเราไม่กลัวเดี๋ยวเออเอออุ้ยสว่างเฉยเลย เก็บก่อนเก็บไฟแช็กก่อนโอเคเฮ้ยสว่างสดใสงี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วดิสบาย โอเคโอ้ยหมู อะชึบปึ๊บ อะชึบปึ๊บ อะชึบ อะชึบเย้ตายเฉยเลย เย้ เอาใหม่เอาใหม่ มันมีที่เหยียบให้นิดเดียวอ่ะเดี๋ยวนะเอาใหม่อึ๊บ ต้องตั้งใจต้องตั้งใจ เฮ้ยชิบปึ๊บอึ๊บ อึ๊บโอเค เฮ้ยอะไรอะอะไรดำๆ เฮ้ยอะไรเปิดไฟฉายหน่อย เฮ้ยเปิดไฟแช็กไม่ใช่เปิดไฟฉายเย้ ปึ๊บปึ๊บอ๋อต้องมีไฟแช็กคู่ชีพ <laughs> ไฟแช็กคู่ชีพเข้าได้ไหมฮะไม่ได้เฉย อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยจึ๊บ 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 เฮ้ยจึ๊บเย้ยเกือบร่วง โอเคเฮ้ยจึ๊บปึ๊บเฮ้ย checkpoint ฮะ checkpoint จึ๊บ จึ๊บโอเค โดนไม่ได้แน่ๆดูๆแล้วอ่ะจากประสบการณ์นะจากประสบการณ์นะ อะไรปุ่มปุ่มปุ่มคืออะไรโอ้โห ฉากมันสวยอยู่นะเนี่ยโอ้โหก้อนเมฆ แล้วเราอยู่ในห้องอะไรเนี่ยทำไมมีก้อนเมฆ มันเป็นแบบก้อนเมฆจำลองอ่ะเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่มี ท่านท่าน ท่านคืออะไรยังไง เมื่อกี้ยังไม่เห็นมีอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ขึ้นเมฆเหรอเอ้ยจะขึ้นเมฆขึ้นเมฆ อาจจะว่าขึ้นเมฆ ขึ้นเมฆไงเรามองอ๋อเข้าใจแล้วทำไมถึงมีไฟแช็กอุ๊ยอุ้ยทำไมหาย เอ้าหายเฉยเอ้าเอ้า อุ้ยสบายเราเจอมาเยอะแล้วด่านแบบนี้เราเจอมาเยอะแล้วไม่กลัวหรอกโอ้โหโอ้โหขึ้นมาบนนี้เลย ปุ๊บ อาชิบ อ่าเปิดแล้วอ๋อประตูข้างล่างประตูข้างล่างโอเคไปเลย หูโดดขนาดนี้ลงมาไม่เป็นไรเลยฮะ โอเคอุ้ยอะไรนี่สวิตช์เนี่ยเจอแต่สวิตช์เนี่ย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหแสบตาซะเหลือเกินโอ้โห ถือไฟแช็กไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันจะมืด อาชิบ อาชิบ อาชิบโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่โดดผ่านนิดเดียวก็เรียบร้อยเลยนะเออเจอนั่นไงเรียบร้อยเฮ้ยตัวแข็งตัวแข็ง <laughs> เยอะโอ้โหมันเป็นน้ำแข็งข้างล่างอะ เย็นจัด เฮ้ยชิบับ เฮ้ยชิบับ เราต้องตั้งใจฮะต้องตั้งใจฮะ ชิบับ อาชิบับเอ้าเพื่อนเพื่อนล่วงไปแล้วแข็งไปแล้ว เราเราจะไม่ล่วงแบบเพื่อนฮะ เราก็เรื่องเหมือนกันนี่คืออันสุดท้ายนี่แหละปะโถ เอาไหมเอาไหมเฮ้ยชิบับ อึ๊บ เฮ้ยชิบับเพื่อนล่วงไปอีกคนแล้ว เฮ้ยชิบับ อึ๊บนี่ ตั้งใจตั้งใจอึ๊บ เฮ้ยชิบับ เฮ้ยอ๋อตรงนี้เอาเยอะตายอีกแล้วโหเราต้องเดินหน้าหน่อยนึงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ อาจจะแบบ เอาปึ๊บ นี่โชโปโอ้โหโชโปอะไรเรายังไม่ทันอะไรตายแข็งเลยนะตายแข็ง อึ๊บ เฮ้ยปึ๊บ อึ๊บ โอ้ด่านแรกมา นี่ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยตายหลายรอบแล้วเนี่ย เฮ้ยปึ๊บ อึ๊บ มาดีฮะมาดีฮะ checkpoint เฉย ปึ๊บเดี๋ยวไฟแช็กมาก่อนเลยกลัวจะมืดด่านนี้ถ้ามีไฟแช็กต้องมืดแน่เกมผี ไอ้เจ๊ปั๊บ เกมผีที่ถูกต้องต้องมีไฟแช็กเยอะ เอ้ย เอ้ย โอ้โหไม้กระดานสั้นมากอึ๊บเอ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไร ยกเหรอ ยกเหรอ ไม่เห็นยกอะไรเลยอ่ะ เออเอาเอาอ๋อแค่กระโดดขึ้นแค่นี้โอ้โห กล้องวงจรปิดขอเหยียบหน่อยนะโอ้ยเหยียบได้เฉย <laughs> โอเคโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โห อาชึบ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  โอเค มาดีฮะมาดีฮะเฮ้ยจึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห โอ้พลาดนิดเดียวตายแล้วเนี่ยเออไม่ทันไหลสมพรปากเยอะตัวแข็ง <laughs> เอาใหม่อึ๊บ มันเป็นอะไรน้ำแข็งเหรอ เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บ เอ้ยจุ๊บ จุ๊บ โอ้โหผ่านเอ้ยจุ๊บ อุ้ยห่างขนาดนี้ก็สบายด้วยฮะโอเค อุ้ยใกล้ๆเรายังมาได้เลยฮะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยทางออก เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะกระโดดได้ปะโดดโอ้ยได้ฮะได้ฮะโอเค มืดมืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว ไปเช็ครอเลยฮะ checkpoint ฮะโอเค โอ้โหมืดมากเลยอะ ยังไงฮะเนี่ย มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว แล้วกดเปิดเพลงเปิดเพลงอ๋อไม่ใช่ฮะอะไรอ่ะอุ๊เสียงเสียงอุ้ย อุ้ยอุ้ยเฮ้ยทำไมมันเข้ามาใกล้เรื่อยๆอ่ะเฮ้ย เออเดี๋ยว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 เฮ้ยทำไงอ่ะทำไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยท่านท่านอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะเอ้ยอุ้ยโอ้มีอันนี้มากั้นโอ้โหรอดปลอดภัยอ่ะ You can escape จะไม่สามารถหนีจากที่นี่ได้เหรอไม่หรอก ฉันหนีมาหลายด่านแล้วเว้ยอุ้ยเด็กๆตกใจ <laughs> ตกใจเด็กนี่แหละ อะไรอ่ะนี่เอ้ยปุ่มปุ่มปุ่มเห็นปุ่มแม่กดไปก่อน อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมันมืดอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย เดินบนก้อนเมฆอ่ะเอ้ยเจ้าปุ้ยสบายมาเลยฮะ โอ้โหแสงมันแสบตามากเหลือเกิน <laughs> แสงมันเนียงตาซะเหลือเกินอึ๊บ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 ปึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ มาดีฮะมาดีฮะเอ้ยจุ๊บ ไอ้จุ๊บโอ้โหเกือบไม่เฮ้ยโอ้โห ทายสินะ ฟ้าก่อนเลย แดงเรียบร้อยกะแล้ว <laughs> ตัวแข็งหรือตัวดำเออตัวดำ เมื่อกี้ฟ้า ฟ้า แดง แดง ฟ้าไหมฟ้าหรือแดงฟ้าหรือแดงดีฟ้าหรือแดงดี แดงแล้วกันอุ้ยผ่านเฮ้ยสบายโดดลงนี้เหรอเยอะเอออุ้ยอ่ะเหมือนโผล่ที่เดิมเลยวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันห้องเรานี่ตอนที่ออกมา เดจาวูเหรอเนี่ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยห้องเราอีกแล้วเอ้า เอ้ากลับมาห้องเดิมเฮ้ยเอาเฮ้ยตกใจเพื่อนนี่แหละ เพื่อนนาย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  เฮ้ยเราขอไปด้วยเราขอไปด้วยเอ้ยห้องเราเฮ้ยเปิดมาเรื่อยๆเจอแต่ห้องเราอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเก้าอี้โอ้ต้องเคยบนเก้าอี้อ่ะโอ้ต้องตกไปในความมืดมน เราต้องจะตกลงไปในความมืดมนไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเปิดประตูโอเคได้แล้วฮะ checkpoint ฮะสวิตช์สวิตช์เห็นสวิตช์ไม่ได้กดก่อนนะฮะ ประตูเปิดฮะ อุ้ยโอ้โหพื้นที่กว้างๆอย่างนี้พื้นที่กว้างๆอย่างนี้ อุ้ยประตูปิดประตูปิด เฮ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจเสียงเปิดนี่แหละ เฮ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยเด็ก เฮ้ยนายนายนาย นาย โอ้อะไรอ่ะทำไมมีระบบโอ้โหโอ้โหเลเซอร์โอ้โหดีมันแล้วไม่เข้าไปเกือบไปแล้ว โอ้อะไรเนี่ยเฮ้ยโดด เออตัวไหม้เลยฮะเออ โหไม่ทันไรตายซะแล้ว ฮึบ ฮึบอ๋อโอเค ฮึบ อุ้ยยังไงอ่ะผ่านไงอ่ะเนี้ย อ๋อเดินเดินเข้ามานี้เดินเข้ามานี้ ฮึบเฮ้ยปุ๊บว่าโธ่หมูโธ่นาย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 รู้ไหมว่าเราเซียนขนาดไหนเนี่ย นายทำให้เรากลัวไม่ได้หรอกเธอ เฮ้ยเฮ้ย เอ้าอะไรอ่ะเพื่อนตายเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายนายเมื่อกี้เราพูดเล่นเฮ้ยเราพูดเล่น อย่าอย่าอย่าหันมาอย่างนี้เฮ้ยอุ้ยเอาอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ ยังไงเราไปไหนต่อ โดดลงเหรอตามไปแล้วกันเย้ยเออเอ้าใช่เฉย อะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ขึ้นมาบนนี้โอเค ข้างล่างเป็นไฟฟ้าเหรอ โอ้กระแสไฟฟ้า น้ำแต่ว่ามันมีแบบว่ากระแสไฟฟ้ารั่วฮะ อุ้ยอุ้ยติดติดติด จึ๊บเฮ้ยอาจึ๊บเออเออช็อตเออไม่ทันไรตายซะงั้นนะ อึ๊บเอาใหม่เอาใหม่ อึ๊บ อาชิบ ตรงนี้มาดีฮะมาดีฮะ ดูหลักฮะ โอ้ เดี๋ยวนะตรงนี้ไปไงอ่ะ โดนนี่เหรอฮึบ เฮ้ยจิ๊บนี่ อีสบายเฮ้ยหัวหัวหัวเด็กวะเนี่ย เฮ้ยจิ๊บ เออตาย คิดว่ากระโดดไปได้เย้ เฮ้ยเอาอ๋อมาพูดตรงนี้โอเค checkpoint ตรงนี้พอดี อึ๊บอ๋อโดดมาตรงนี้ได้โอเค แล้วไปไหนต่อโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะโดดมานี่โอเคโดดมานี่อันนี้แหละ อุ้ยอ๋อแต่กระแสไฟฟ้าอ้าวแต่กระแสไฟฟ้าก็สบายเลยฮะ ลงข้างล่างได้แล้ว เสียงอะไร เสียงอะไรอุ้ยเพื่อนเพื่อนกระโดดแยงแยงอยู่นะเพื่อนตาย <laughs> เพื่อนตายซะงั้น อ๋อโอเคต้องขึ้นมานี่ใช่ไหมโอเค อาจจะปุ๊บเฮ้ยสบาย checkpoint ฮะ มืดอีกแล้วมืดอีกแล้ว เอ้ยยังไงตรงไปเหรอตรงไปแหละอึบอึบ โอ้ ไม่เห็นไปทางข้างหน้าเลย เฮ้ยเจอแล้วเอ้าทางตันเหรอโอ้ย ทางตันได้ด้วยอะ ทางไหนอะ เอ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยตกใจหมดเลย อะไรอะ อุ้ยมันเป็นเสียงงั้นอะอุ้ยโอ้โหจักรวาล มาดาวเสาร์แล้ว เหนือจินตนาการแล้วแหละ <laughs> นี่ฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ดาวเสาร์อ่ะ เฮ้ยจะเออ ตาย เอ้าตายเฉย ไปทางไหนอะโอ้โหมืดมากโอ้นี่ไงนี่ไงเห็น โอ้ดาวโอ้โหมันมองไม่เห็นน่ะถ้าจะมืดขนาดนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ต้องตั้งตั้งสติตั้งสติ ฮึบ โอ้ยมันเลยอีกแล้วโอ้โหตายตลอดเลยเนี่ยมืดอะไรจะขนาดนี้เนี่ย มืดฮึบ ฮึบอ่ามาดีฮะ มาดีฮะ มาดีฮะ มาดีฮะมาดีฮะโอ้โหเรามองเห็นในความมืดได้ไงเนี่ยเทพเกิน เดินบนดวงดาวฮะเดินบนดวงดาวฮะ โอเคเอ้ยแล้วไหนต่อเฮ้ยนั่นไงปุ่ม เฮ้ยเออเจ๊ปุ่ม เอ้าแล้วไงโอ้ยโอ้ตกใจ สว่างอุ้ย ทาง โอ้เสียงอะไรโอ้มีทางเดินต่อไปทางนู้นอีกโอ้โห ไปเลยเดินข้ามดวงดาวแล้วเราตอนนี้ ไม่ได้ออกทะเลแล้วตอนนี้ออกจักรวาลแล้ว <laughs> โอ้ ต้องเดินไปตามลูกอุกกาบาตฮะดาวดาวหางฮะ ผ่านตรงนี้ผ่านดวงจันทร์นะอ๋อดวงจันทร์แล้วก็โลกโอเค นี่มันระบบสุริยะเนี่ยฮะ อึ๊บ เฮ้ยจึ๊บอึ๊บ ฮึบ โอเคถึงอ้าวถึงโลกแล้วไงอ๋อปีนปีนโอ้ปีนโอเค เฮ้ยขึ้นเหรอแค่นี้เหรอไปทางไหนหรือขึ้นไปอีกสุดยังอ๋อสุดแล้ว สุดยังอ่ะ เออเออสุดแล้วเออเจ๊เอ้ยโอ้ยกลัวมันจะตกลงไปนี่แหละ อึ๊บ ประตูดันเราเลยอุ้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้แน่ท่อสนิมจากประสบการณ์ โดนไม่ได้แน่ๆอึ๊บเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาอื้ออื้อ ท่อท่อสนิมโดนไม่ได้มันโดนไม่ได้ ใช่โดนไม่ได้เราก็โดนไม่ได้เนี่ยเราเราจะโดนไม่เย้ยรอดฮะ <laughs> กระโดดผ่านมาได้เฉยเลย อึ๊บ นี่ เฮ้ยไม่ได้กินแล้วหรอกเราประสบการณ์เยอะ เฮ้ยจะเออโอ้โหโอ้โห อึ๊บโอ้โหนิดเดียว เออตายว่าแล้วไง <laughs> ไม่รอด หุย ผ่านยังเนี่ยโอ้มาทางเดิมฮะ มันยากตรงมันมืดเนี่ยแหละอึ๊บ อุ๊ยต้องกระโดดไปทางเมื่อกี้แน่นอน ทางลัดไม่ได้เลยหัวเป็นไฟแล้วคนไฟลุก ต้องโดดมาทางนี้โอเคเดี๋ยวทางนี้ยังไงต่อปึ๊บอ๋อเดี๋ยวมองให้มองให้ดีมองให้ดีปึ๊บโอเคปึ๊บอุ้ยไปทางไหนได้อะโอ้โหถ้าจะโหดขนาดนี้นะเฮ้ยจะอึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอึ๊บอ่าตรงนี้โดดไปเลยได้ไหมแบบแบบโดดไปเลยอะโดดไปถึงนู้นไหมเนี่ยไม่ถึงหรออุ้ยไม่ถึงอะมันโดดไม่ได้อะโดดไปยังไงอะนะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยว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 มองดีๆมันมืดอะมันอาจจะมีทางก็ได้อึ๊บแต่เราไม่รู้ไงอึ๊บเดี๋ยวนะหรือมันมีทางแล้วเราไม่รู้อะทางไหนอะวินี่เหรอลองดูก่อนมันปีนได้เหรอไม่ได้ดิมันก็ปีนไม่ได้นะฮะไปไงฮะกระโดดข้ามเหรอเอาจริงดิเฮ้ยเอาก็ข้ามปกติได้ <laughs> โอ้โหข้ามได้นี่หว่าโอเค checkpoint ฮะโอ้โหเอ้ยจะอ๋อกระโดดข้ามได้ไปโทษหลอกเราไม่ได้แล้วอุ้ยอะไรทางตรงโอ้โหมันมืดอย่างนี้อ่ะจะปึ๊บเออสะดุดเออไปถึงไหนเนี่ยดีนะมีไฟแช็กมาด้วยไม่งั้นมองไม่เห็นอะไรเลยฮะมองทางมองทางอึ๊บ checkpoint เฉยเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะกดแล้วแล้วไงต่ออุ้ยตกใจเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะอุ้ยมาอีกแล้วรูปท่านคนนี้มาโผล่แวบๆเฮ้ยนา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 ยเป็นใครอ่ะทำไมนายตามหลอกหลอนเราพร้อมกับรอยยิ้มแบบเนี้ยคือยังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงช็อตอุ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ goodbye bye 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 เอ๊ะไฟดับเฮ้ยอุ้ยอุ้ยประตูทางนู้นเปิดอุ้ยเราเจอแสงสว่างแล้วเราจะรอดแล้วใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันไม่เห็นมีทางไปอะไรเลยอะไปไงก่อนเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงนี่อ๋อนี่ไงมีทางทางเดินทางเดินให้โอเคอุ้ยตกใจเฮ้ยมาโผล่ตรงไหนอ่ะเนี่ยย่าเหรอเราโดนขังเลยเนี่ยโดนทดลองอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คือผ่านเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ผ่าน เฮ้ย โอเค ผ่านโอ้ ผ่านแล้วเหรอเนี่ย โอ้ โอเค เย่เย่ผ่านเฉยเลย โอเค โอ้โห มันแค่มืดๆเฉยๆ โอเค โอ้โห ตกใจหมดเลย คิดว่าจะมี jump scare map นี้ไม่มี jump scare ฮะ แต่ว่าฉากสวยดีฮะ แนะนำฮะ ใครชอบแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ bye bye เย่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 เฮ้ย นายเย่กับเราหน่อย เย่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 อะไรของนายเนี่ย ดีใจอะไรเนี่ย ขอบคุณสำหรับการเล่นเกมของฉัน อ๋อ โอเค bye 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 bye
ชานเกมเมอร์